อ้าวมาวันนี้เอาฟืนอีกแล้ว นี่วันนี้ อืม อืม เตาฟืนวันนี้ก็ต้องคู่กับกับข้าวบ้านๆเลยวันนี้อย่าเป็นแกงส้มหน่อไม้ดองนี่ หน่อไม้ดองใส่ปลากด แกงส้มหน่อไม้ดองต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะอ่ะหน่อไม้ลงไป วันนี้กับข้าวบ้านๆแบบธรรมชาติเลยเตาฟืนเหมือนเดิมหอมดีเอาพริกแกงส้มลงไป พริกแกงส้มลงไปเลย อ่ะละเลงพริกแกงส้มให้ แตก ปิดฝาไว้ให้เดือดก่อนเดี๋ยวค่อยปรุง อ้าวนี่ปลาเป็นปลากดทะเลนะใส่ลงไปเลย หม้อกำลังกำลังจะเดือดแล้วจะได้สุกพร้อมกัน แกงส้มหน่อไม้ดองทำไมต้องเป็นปลากดทะเล เวลาอุ่นแล้วมันไม่เละถ้าเป็นปลาน้ำจืดมันจะเละ เพราะว่าแกงส้ม แกงส้มมันกินไม่หมดทีเดียวหรอกมันต้องอุ่น ถ้าเป็นปลากดทะเลนี่มันจะเข้ากันคู่กันเลย อ่ะ เราก็ตอนนี้ปรุงไปเลย ดอกน้ำตาลไปเลยน้ำตาลนี่เลยทัพพีหนึ่งเลย หวานนัว เค็มนิดๆปลาชูฝาหนึ่งเลยใส่ลงไป เครื่องปรุงก็แบบบ้านๆเราไม่ได้มีอะไรมากปรุงรสด้วยเกลือนะเกลือแกงเนี่ยใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลย นี่ขาดไม่ได้เลยน้ำมะขามเปียกใส่ลงไป นี่นะแช่ไว้แล้ว อ่ะใส่ลงไปแบบนี้เลย อ่ะ อ่ะ ขาดไม่ได้เลยนะใบมะกรูดอย่าลืมใส่แกงส้มหน่อไม้ดองต้องใช้อ่ะปิดฝาไว้ตอนนี้ อ่ะ อ่ะปิดฝาไว้ก่อน เร่งไฟเลย ไป อ่ะ หม้อเดือดแล้วเราเพิ่มความหอมให้แกงด้วยน้ำปลานะน้ำปลานี่จะทำให้แกงเรามีความหอม อ่ะแค่นี้ พอทุกอย่างเราปรุงไปในหม้อเรียบร้อยแล้วเกลือ น้ำปลาตามหลังเพื่อเพิ่มความหอมให้แกงนะอ่ะรอให้เดือดสุกอย่างเดียว อ่ะไปตอนนี้ไฟมอดแล้วสุกเรียบร้อยเสิร์ฟได้เลยเป็นแกงต้มหน่อไม้ดองใส่ปลากดทะเลเราวันนี้เตาฟืนหอมๆเลย เสิร์ฟ อ่ะนี่เลยฉ่ำๆแบบนี้เลยไปตอนนี้ลุยกันเลย